สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผมดอนสาระชัยเช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับเราจะมาสอนวิธีในการคำนวณแท้งน้ำแบบนี้นะครับ หลายท่านเนาะเม้นสอบถามมานะครับ ถ้าเราต้องการตั้งแท้งน้ำเนี่ย แล้วเราอยากรู้ว่าน้ำในแท้งของเราเนี่ยใส่น้ำได้กี่ลิตรนะครับ จริงๆแล้วนะครับ ผมก็เคยสอนคำนวณไปแล้วนะครับ แต่มีหลายท่านเนี่ยเม้นมาว่าในคลิปนั้นเนี่ยผมสอนแบบเป็นทางการเกินไปนะครับ ฟังไม่ค่อยรู้เรื่องนะครับคำนวณยังไม่เป็นนะครับ คลิปนี้เนี่ยผมก็เลยถือโอกาสนะครับ จะมาแบ่งปัน แบบวิธีบ้านๆเลยนะครับ ที่เราสามารถคำนวณได้นะครับ คนธรรมดาก็สามารถเข้าใจได้นะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเนาะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ หลังจากที่เราทำการตั้งแทงน้ำเสร็จแล้วนะครับ สิ่งแรกที่เราควรทำคือวัด บริเวณตรงปากนะครับ ตรงปากบ่อมันกว้างเท่าไหร่นะครับ โดยปกติแล้วเนี่ยความกว้างของปากบ่อเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 70 90 1 เมตร 1 เมตร 20 ก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ แทงน้ำที่ด้านหลังที่ทุกคนเห็นอยู่ตรงนี้เนาะ ก็จะมีความกว้างอยู่ที่1 เมตรพอดีนะครับ บริเวณตรงปากหรือว่าที่เขาเรียกกันว่าเส้นผ่าศูนย์กลางนั่นเองนะครับ ส่วนความสูงเนี่ยอยู่ที่ 40 เซน มีจำนวนทั้งหมด 5 บ่อด้วยกันเรียงซ้อนขึ้นไปนะครับ เดี๋ยวเราจะมาคำนวณกันนะครับว่าในบ่อข้างหลังเนี่ยใส่น้ำได้ทั้งหมดกี่ลิตรนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยฮะ โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการคำนวณนะครับ หลังจากที่เราวัดความกว้างในส่วนนี้ได้แล้วนะครับ ที่ผมพูดถึงเมื่อกี้นะครับ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นเส้นผ่าศูนย์กลางนะครับแท้งน้ำของผมนะครับ มีความ กว้างอยู่ที่ 100 เซนติเมตรนะครับ อันนี้คือความกว้างของปากบ่อนะครับ ขั้นตอนถัดมานะครับคำนวณความสูง ทั้งหมดเลยนะครับ เราต้องการใส่น้ำให้มันเต็มตรงนี้นะครับ บ่อของผมเนี่ยมีอยู่ทั้งหมด 5 บ่อนะครับ5 บ่อ บ่อหนึ่งสูง40 ซมนะครับ เอา 40 คูณ 5 เนาะ เท่ากับ 200 ซมนะครับ ในส่วนนี้เนี่ยใครที่ตั้งสูงไว้กี่บ่อก็คูณตามจำนวนได้เลยนะครับ เท่ากับว่าแท้งน้ำของผมนะครับ มีความสูงอยู่ที่ 2 เมตร หรือว่า 200 เซนติเมตรนั่นเองนะครับ ตอนนี้เราได้ตัวเลขปากบ่อแล้วนะครับ เราได้ความสูงแล้วนะครับ วิธีการคำนวณนะครับ เราต้องรู้สูตรนะครับ สูตรการคำนวณบ่อน้ำแบบนี้นะครับ เราจะใช้สูตรนี้นะฮะสูตรการคำนวณตายตัวนะครับ 22 หาร 7 หรือ 3.14 ตัวนี้เนี่ยหลายท่านจะงงกับ2ตัวนี้นะครับ ผมบอกก่อนนะครับในส่วนนี้เนี่ย เราไม่ต้องคิดคำนวณอะไรเลยนะครับเพราะว่าตัวนี้เนี่ยจะเป็นสูตร ที่เขาให้มาอยู่แล้วนะครับ ตอนนี้เราได้ตัวเลขแล้ว นะครับ ก็มาถึงวิธีการคำนวณนะครับขั้นตอนแรกเลยนะครับ ตั้ง ตัวนี้ก่อนตั้ง 3.14 คูณตัวนี้ฮะ ไม่ใช่นะครับขออภัยคูณตัวนี้ครับ ตัวนี้เนี่ยเราจะต้องทำการแบ่งครึ่งนะครับแบ่งครึ่งคือ100เราแบ่งครึ่งหรือว่าหาร2นั่นเองนะครับก็จะเท่ากับ50หรือ ที่เขาเรียกกันว่า เส้นรัศมีนะครับ ก็คือถ้าเป็นเส้นรัศมีเนี่ย เมื่อเราแบ่งออกมาเนี่ยก็จะเท่ากับ50นะครับคูณ50นะครับ คูณ50คูณ อีกครั้งหนึ่งคือตัวนี้ คูณ200เดี๋ยวเรามาไล่ตัวเลขกันอีกทีหนึ่งนะครับ 3.14 ตัวนี้นะครับจะเป็นตัวเลขของสูตรตัวนี้เนี่ยเราไม่ต้องไปสนใจนะครับเพราะว่ามันเป็นเลขตายตัวอยู่แล้วนะครับ ส่วนเลข50นะครับก็จะเป็นเลขหารครึ่งของเส้นผ่าศูนย์กลางนะครับหารครึ่งเราจะได้50 50 2ตัวนะครับคูณกันเนาะ คูณ200หรือว่าความสูงของบ่อนั่นเองนะครับ คูณออกมาแล้วได้เท่าไหร่กันเอ่ย ของผมนะครับจะได้อยู่ที่ 1,570,000นะครับ อันนี้คือยังไม่ใช่จำนวนลิตรนะครับอันนี้คือจะเป็น ลูกบาศก์ ซมนะครับ เราจะต้องทำให้มันกลายเป็นน้ำเป็นลิตรให้ได้นะครับวิธีการแปลงให้มันเป็นน้ำเป็นลิตรนะครับ ก็ให้เราทำการตั้ง 1,570,000 อีกครั้งหนึ่งนะครับ 1,570,000 นะครับแล้วมาหารด้วย 1,000 1,000 มาจากไหนนะครับ 1,000 เนี่ย จะเป็นมิลลิลิตรของน้ำ1ลิตรนะครับน้ำ1ลิตรเนี่ยเท่ากับ 1,000 มิลลิลิตรเนาะ ก็คือจำนวนนี้นั่นเองนะครับให้เราทำการนำ ตัวเลขที่เราได้มาทีแรกแบบนี้นะครับมาหารกับน้ำ1ลิตรหรือว่า 1,000 มิลลิลิตรนะครับ เท่ากับเท่าไหร่เอ่ย ของผมนะครับจะเท่ากับ 1,570 อันนี้คือลิตรของเรานะครับ หลังจากที่เราคำนวณออกมาได้นะครับ ความสูงของผมเนี่ยอยู่ที่2เมตรนะครับ เส้นรัศมี อยู่ที่1เมตรพอดี นะครับผมใส่น้ำเต็มทั้งหมด2เมตรเนี่ย แท้งน้ำของผมนะครับจะสามารถใส่น้ำได้ที่ 1,570 ลิตร อันนี้คือจำนวนลิตรนะครับเดี๋ยวเรามาไล่กันอีกทีนึงนะครับคำนวณยังไงนะครับหลังจากที่เราได้บริเวณปากบ่อแล้ววัดปากบ่อแล้วนะครับ หาร2ออกมานะครับก็จะได้50 50นะครับ สมมุติว่าของคนอื่นสมมุติว่าของท่านผู้ชมนะครับได้เมตร20นะครับแล้วก็หาร2เท่ากับ60 60ง่ายๆแค่นี้เองนะครับ วิธีการคำนวณนะครับนำสูตรตายตัวของเรานะครับมาคูณกับ <coughs> หาร2ตัวนี้นะครับมาคูณกับ2ตัวนี้50 50นะครับจากนั้นเนี่ยคูณความสูงของบ่อสูงเท่าไหร่คูณเข้าไปนะครับหรือว่าเราต้องการใส่น้ำสูงเท่าไหร่แล้วก็คูณจำนวนนั้นเข้าไปสมมุติว่าตัวนี้เนี่ยสูงอยู่2เมตรแต่เราต้องการใส่น้ำแค่150เราก็คูณ150แค่นี้เองนะครับเราจะได้เป็นจำนวนนี้ออกมาครับจำนวนนี้ ก็จะเป็นลูกบาศก์ซมนะครับ ขั้นตอนในการแปลงน้ำแปลงลูกบาศก์ให้มันเป็นลิตรเนี่ย ก็ตั้ง ตัวเลขขึ้นมาครับตัวเลขนี้เนี่ยมาทำการหารกับ 1,000 อีกทีนึงนะครับก็คือจำนวน1ลิตรจำนวนน้ำ1ลิตรนั่นเองนะครับเท่ากับ 1,000 มิลลิลิตรเนาะเราก็จะได้ จำนวนน้ำที่สามารถใส่ในแท้งน้ำนี้ออกมาเป็นตัวเลขแบบนี้เลยนะครับโอเค นะครับใครที่ชมอยู่นะครับยังมีข้อสงสัยตรงไหนยังไม่เข้าใจตรงไหนเนี่ยก็สามารถเม้นสอบถามกันได้นะครับหรือว่าจะส่งข้อความมาถาม ทางแฟนเพจโดยตรงก็ได้เช่นกันนะครับยินดีให้คำปรึกษากับทุกท่านนะครับโอเคนะครับใครที่กำลังชมคลิปอยู่นะครับเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับโอเคครับแล้วใครอยากรู้ เกี่ยวกับอะไรนะครับก็เม้นไว้ได้นะครับแล้วเราเจอกันในคลิปต่อไปครับผม